รื่อง จอมขอจ๋อจ๋อเจี๊ยกเจี๊ยก เจี๊ยกเจี๊ยกจ๋อจ๋อลอลิง ห้อยโหนโจรวิ่งกลิ้งกลิ้งจ๋อหวอ หยุกหยิกไม่หยุดไม่นิ่ง ซุกซนจริงๆ เจี๊ยกจ๋อเจี๊ยกจ๋อ ใครมีขนมอร่อย เจี๊ยกจ๋อจะคอย ขอจ๋อขอจ๋อ เพื่อนๆแบ่งขนมให้ เจี๊ยกจ๋อไว้ไวกินไม่ยอมพอ จ๋อมีขนมอร่อย เพื่อนๆคอยคอย ขนมของจ๋อ ใครขอจ๋อก็ไม่ให้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่พอ ไม่พอ เพื่อนๆก็เลยไม่รัก ไม่ทายไม่ทัก ไม่มองเจี๊ยกจ๋อ เจี๊ยกจ๋อแบะปาก แบะอก ตลกตลก ไม่ง้อ ไม่ง้อ ไปอยู่ที่อื่นก็ได้ เพื่อนใหม่มากมาย มีให้จ๋อขอ เพื่อนใหม่จ๋อตีสนิท สะเกาสะกิด ประแจ๋ประจ๋อ กระรอกหางจุกกระปุก กินลูกท้อสุก หวานคอ หวานคอ ลูกท้ออร่อย อร่อย ขอหน่อย ขอหน่อย ขอจ๋อ ขอจ๋อ กระรอกมีท้อ10 ลูก แบ่งให้3 ลูก ไม่เอา ไม่พอ กระรอกเบื่อหน่ายเดินหนี ไม่เอาก็ดี ไม่ง้อ ไม่ง้อ เจี๊ยกจ๋อโกรธควันออกหู เดี๋ยวเถอะน่าดู จะรู้ฤทธิ์จ๋อ ผลักกระรอกล้มก้นจ้ำเบ้า แล้วจ๋อก็เข้าไปแย่งลูกท้อ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ไม่รัก ไม่ทายไม่ทัก ไม่มองเจี๊ยกจ๋อ มีขนมเขาก็แบ่งกัน ไม่ให้ไม่ปัน ไม่เล่นกับจ๋อ ไม่มีเพื่อนเหลือสักตัว จ๋อกลัว จ๋อกลัว ช่วยจ๋อ ช่วยจ๋อ เกี่ยวก้อยคืนดีกันนะ จ๋อเลิกแล้วล่ะ ขอจ๋อ ขอจ๋อ
เจี๊ยกขอกเจี๊ยกขอกแม่เป็นไงเหมือนลิงนะ โอ้